อ่ะ นักเรียนป.6 วันนี้ เราจะมาต่อเรื่องหอรมอนะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 37 ค่ะ 37 หนังสือเรียนนะ หน้า 37 นะคะ เรื่องนี้ อ่ะ ทีนี้ ครูจะมายกตัวอย่างตรงนี้นะ จะยกตัวอย่างตรงนี้ แต่ครูจะไม่ได้ใช้ 6 กับ 12 นะคะ จะมาดูนี่ ครูจะยกตัวอย่าง 10 กับ 20 เราจะมาดูอะไร เราจะมาดูวิธีการหาตัวหารร่วมมากหรือหอรมอนั่นเองนะคะ ตัวหารร่วมมากหรือว่าหอจุดรอจุดมอจุดนะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบเป็นยังไง ย้อนกลับไป แยกตัวประกอบเป็นยังไง มันมีวิธีที่นักเรียนชอบกันมากและทำกันเก่งมากด้วยนะป.6 ทำกันเก่งมากเลยก็คือ เช่น หาจงแยกตัวประกอบของ 10 ใช้แผนภาพปะลูกจำได้ปะ10มาจากอะไรคูณอะไรลูก2คูณ5ใช่ไหม เป็นตัวจำนวนเฉพาะหรือยัง2เป็นหรือยัง5เป็นหรือยัง เป็นยังคะ เป็นแล้วก็พอ วงกลมไว้เลย จำนวนเฉพาะก็2 3 5 7 11พวกนี้นะ2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้น ตัวประกอบ โอ้ปากกาของครู ดังนั้น ตัวประกอบ ของ10เท่ากับ2คูณ5นั่นเอง เนาะ มาดูต่อ อันนี้ได้10แล้วนะ10มาจาก2คูณ5นี่คือการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพ มาดูต่อ20นักเรียนตอบมาตามครูนะ ตอบมาคิดในใจก็ได้20มาจากอะไร20มาจาก เอาง่ายๆเลย2คูณ10ใช่ไหม2คูณ10ได้20ทีนี้2คูณ10ได้20อะไรไปต่อได้10นั่นเองลูก10ก็มาจาก2คูณ5เนาะแต่2ตัวนี้ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้แล้วเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็วงไว้เลย วงไว้เลย ดังนั้น งั้น ตัวประกอบ ปากกาครูไม่ค่อยติดนะ ของ20ครูขอมาขึ้นบรรทัดตรงนี้นะ เท่ากับ2คูณอะไรลูก คูณ2แล้วคูณ5นั่นเองนะคะ2คูณ2แล้วก็คูณ5 อ่ะ นี่คือย้อนการหาแยกตัวประกอบอันนี้ให้นะ ทีนี้มาดูว่าวันนี้เราจะทำยังไง ในการหาหรมจากการแยกตัวประกอบแบบนี้นะคะ เราจะหาหรมได้ยังไง การแยกตัวประกอบ ส่วนใหญ่เขาจะให้มา2จำนวนหรือ3จำนวนแบบนี้ และให้มาหาหรมของทั้ง2จำนวนนั้น โดยวิธีแยกตัวประกอบ ก่อนอื่นเลยเราต้องมีพื้นฐานอันนี้นะคะ อันนี้หนูไปคิดแยกข้างนอกนะคะ ไปคิดแยกข้างนอก ไปคิดแยกในกระดาษทดแบบนี้ไม่ต้องมาแสดงให้ดู แต่สิ่งที่หนูต้องแสดงให้ดูอยู่ตรงนี้ลูก โอเค 10 เท่ากับอะไร เราคิดมาแล้วเมื่อกี้ 10 เท่ากับ2คูณ5นั่นเองอ่ะ2คูณ5เขียนไปได้เลย อันนี้เราต้องไปคิดแยกข้างนอกนะ แล้วมาเขียนต่อไปอะไรลูก 20 ค่ะ 20 เท่ากับ2คูณ2คูณ5อ่ะ เอามาเขียน2คูณ2คูณ5นั่นเอง แล้วทีนี้แหละ เราจะมาหาตัวหารร่วมมากนะคะ เราไปได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปเขียนอะไร ดังนั้น ตัวหารร่วมมากของอะไรคะ ของ 10 และ 20 นะคะ ของ 10 และ 20 คืออะไร เอามาทั้ง2ทั้ง5ทั้ง2 2ทั้ง5ไหม ไม่ลูก การหาตัวหารร่วมมากหรือหาหรมโดยการแยกตัวประกอบนี้ เราจะเอาตัวที่ซ้ำกันตั้งแต่2บรรทัดขึ้นไปนะคะ นี่2บรรทัดก็คือนี้มี2ตัว ถ้าเดี๋ยวครูจะยกกรณี3ตัวให้ดูนะลูก อันนี้ซ้ำกัน2บรรทัดขึ้นไป มีอะไรบ้าง ก็คือมี2ซ้ำนะคะ ถ้าซ้ำทั้ง3ตัวก็เอาแค่ตัวที่ซ้ำนี้วง แล้วก็อะไรอีก5ใช่ไหมลูก5ใช่ไหม ดังนั้นเอาตัวที่ซ้ำมาทำอะไรกัน ตัวที่ซ้ำ2ตัวไม่ได้เอามาทั้ง2ตัว เอามาแค่ตัวเดียวนะคะ เอาตัวที่ซ้ำอันนี้ก็2อันนี้ก็5เอา2มาคูณกับ5เท่ากับอะไร เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ10นั่นเองนะคะ โอเค เนาะ ต่อไปมาดูอีกตัวอย่าง ตัวอย่างต่อไป ข้อ 2 ข้อ 2 นะคะ เอาโจทย์อันไหนดีนะ เอาที่เราเคยทำดีกว่า เอา 14 35 และ 70 นะคะ 14 35 และ 70 โอ้ เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ มาดูวิธีทำค่ะ ที่ทำอย่าลืมทุกครั้งนะคะ ขีดเส้นใต้หน่อย 14 เท่ากับอะไร ไปคิดด้านนอกกันค่ะ 35 เท่ากับอะไร และ 70 เท่ากับอะไร ถ้าหนูไม่รู้หนูก็ไปคิดข้างนอก แต่ว่าตัวเนี้ยครูรู้ 14 มาจาก 2 คูณ 7 จบเลย เพราะ 2 กับ 7 เป็นจำนวนเฉพาะเขียนได้เลย 35 35 มาจาก 5 คูณ 7 นั่นเอง มันเป็นจำนวนเฉพาะทั้งสองตัว งั้นคิดได้เลย ต่อไป 70 70 เนี่ย เราจะคิดอันนี้ไม่ได้ เรามาคิดข้างนอก อันนี้สมมุติเป็นกระดาษทดนะ 70 ใช่ไหม แยกออกมา 70 ทำอะไรได้บ้าง 70 ก็มาจาก 7 คูณ 10 ใช่ไหม 7 ไปต่อไม่ได้วง แต่ 10 ไปต่อได้ มาจาก 2 คูณ 5 นี่ จบ อ่ะ ทีนี้เอามาเข้าสู่ความจริง ครูพูดมากนะ มาเข้าสู่ความเป็นจริง 2 คูณ 5 คูณอะไรคะ คูณ 7 นะ โอเค มีอะไรซ้ำกันมั่ง มีอะไรซ้ำกันมั่ง ตัวเดียวเลยลูก ต้องซ้ำทั้งสามบรรทัดนะ ต้องซ้ำทั้งสามบรรทัด ตัวเดียวเลย คือตัวอะไร ตัว 7 นั่นเอง เราก็ตอบเลย ดังนั้น ตัวหารร่วมมากของ 14 35 และ 70 คือ คืออะไรลูก ตัวเดียว เอามาแค่ตัวเดียวตัวที่ซ้ำก็คือ 7 นั่นเอง จบนะคะ วิธีนี้ก็คือเป็นการเตรียมพร้อมการหาหรมเพื่อที่หนูจะเอาไปใช้ในการคิดวิธีทำจำได้ไหมหรมคืออะไรหรมคือการแบ่งในชีวิตจริงนั่นเองนะคะ เอาวิธีการนี้ไป โอเค แล้วเจอกันใหม่คาบหน้าลูก